สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แอนค่ะ
แม่แอนจะขึ้นบอลลูนไปไหนคะเนี่ย
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะไปขึ้นสวงสวรรค์เลยค่ะ <laughs> ค่ะตอนนี้นะคะเรายังอยู่กันที่จังหวัด
<laughs> อย่างนั้นเลย
Saga นะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นเกาะคิวชูนั่นเอง
ขอบคุณสปอนเซอร์แล้วกันค่ะ
ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีนะคะ คือการท่องเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็การบินไทยนะคะ และจุดที่แอนยืนอยู่ตรงนี้ก็คือชื่ออะไรนะ Saga Balloon Museum ค่ะ
บอลลูนบี แต่ว่าตอนนี้ป๊าป๊าเมื่อยมากเลยค่ะ
มาขอถ่ายให้ดูไหมว่าทำยังไงอยู่ นี่นะคะตากล้องเนี่ยค่ะเมื่อกี้นอนถ่ายท่าอย่างนี้นะคะ
นี่ค่ะ <laughs> เพราะว่า
ทุ่มทุนสุดยอดเลยค่ะ
เป็นไงฮะเพื่อให้ภาพให้แฟนๆได้ดูนะต้องทุ่มเทมาก
พอเลิกขี้โม้เลิกขี้โม้
เขาบอกว่ามีจุดถ่ายรูปแล้วป๊าไปนอนทำไมครับเมื่อกี้ นี่อ่ะโอ้บอลลูนใหญ่ๆฮะ
ย่อลงย่อลงนิดนึง
นี่ด้านหน้านะฮะ
เขาบอกว่าให้นั่งย่อลงค่ะย่อนตูดลงค่ะ
อ๋อโอเคค่ะนะโอ้อย่างเงี้ยอ๋อถูกต้องเลยค่ะตรงนี้มีอะไรให้ดูค่ะ
เขา
โอ้โหเทศกาลบอลลูนเหรอฮะ
เป็นเทศกาลบอลลูนเฮ้ยน่ามามากเลยนะ
อุ้ย สวยมากอะดูดิฮะ โอ้โห
ไม่ป้า
กี่อันกี่อันลายสวยหมดเลยฮะ
ไอ้พวกนี้นะยังดูแบบธรรมดาธรรมดาแล้วป้าย้อนกลับมานี่
กลับมานี่
มาดูตรงข้างล่างนี้ดิ
เนี่ย
บอลลูนปลาหมึกบอลลูนเจ้าหญิง บอลลูนปลาปักกระเป้านก้ฮูกวัวหมีแพนด้าไดโนเสาร์ทะลุเปลือกไข่ใครชอบอันไหนนะ
<laughs> โอ สวยงามจริงนะ โอ้ใครชอบอันไหนฮะ เบนบอกไงฮะ
เบนบอกหน่อยเราชอบปลาหมึกที่สุดเลย
แอนชอบอันไหน ปลาหมึกอ่ะปลาชอบนกฮูก <laughs> ใช่นกฮูกป่ะนั้นอ่ะใช่นะโอ้สวยมาก
ใช่นี่ดูไดโนเสาร์ทะลุเปลือกไข่ออกมาค่ะ
โอ้ create มากเลยอ่ะ
มันสุดยอดไหม
โอ้ดีงามนะฮะปี 2017 ที่ผ่านมานะฮะ Saga
ใช่ค่ะเขาจัดช่วงเดือน 12 ค่ะ
International Balloon Festa
ค่ะ
โอ้ยนี่สวยจริงๆนะฮะน่าเสียดายนะที่เจ้าหน้าที่เขาไม่ยอมให้เราถ่ายเนาะเขาไม่อนุญาตให้ถ่าย
ป้าแต่ว่าเขาจัดเนี่ยตั้งแต่ 23 เดือน 12 ปี 2017 ถึง
อ๋อค่อมปีเลยฮะ
4 เดือน 2 ปี 2018 แต่คาดเดาว่าทุกวันเสาร์อาทิตย์ค่ะเพราะเนี่ยมันเริ่มเสาร์จบอาทิตย์เลย
โอ้ โอเค ได้ค่ะอ่ะน่าเสียดายที่เขาไม่ถ่ายไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวชมให้ดูแล้วมาเล่าให้ฟัง เมื่อกี้ที่เขาไม่ได้ให้เราถ่ายวิดีโอนะฮะก็มันจะเป็นบรรยากาศการแข่งขันนะฮะ
ใช่ค่ะก็เขาจะมีแข่งทุกๆปีนะคะช่วงประมาณสักเดือน
ซึ่งสนุกมากเลย
10 เดือน 11 ประมาณนี้
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนแล้วค่ะ
ให้ปล่อยบอลลูนหน้าเราด้วย
อ๋อเหรอคะทำไงคะ อ่ะ3 2 1มันลอยไปไหนแล้วคะลอยไปไหนแล้ว
มันจะเข้ามาเลย
อ๋อตรงนี้เหรอฮะ
ท้องฟ้า
ไหนฮะของนี่ฮะของแอนค่ะ นี่
หลั่นล้ามาก
<laughs> เอ้ยลอยสนุกดี นี่มีคนหลายๆคนค่ะ อ่ะตรงนี้ทำอะไรคะ
ตรงนี้นะคะเป็นเหมือนจำลองให้เราเข้าไปลองแบบบังคับบอลลูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วก็ไปหย่อน
ไปหย่อนปลาลงไปใช่ค่ะ
ให้โดนเป้าหมายนะฮะ โอเคอ่ะน่าสนุกค่ะเข้าไปแล้วค่ะ
手を伸ばしていただいて真ん中の赤いハンドルสีแดง
อันสีแดงค่ะ
はい。右左どちらも一緒で、どっちか持ちやすい方をお持ちください。
อันซ้ายหรือขวาก็ได้ที่ตัวเอง
はい。
ถนัด
จับได้ถนัด
そのハンドルとこのモニターとスクリーンを見ながらやってもらいます。
ค่ะ
じゃあ初級上級あるのどちらかお選びください。
จะเอาแบบอันเริ่มต้นหรือสีแดงคืออันแบบโปรแล้ว
เอาเริ่มต้นสิคะ
เอาได้
<laughs>
2回タッチでお願いします。
กดไป2 ทีค่ะ
นี่คือการขี่บอลลูนครั้งแรกของแอนนะคะเนี่ย
ขี่อะไร
เอาใช่เอาแล้วใช้ทำอะไรอ่ะ
スクリーンがあるんですけど、
ไปแล้วนะคะโอ้ไปแล้วค่ะ
右側にある赤い丸
เห็นสีแดงไหมคะว่าอันนั้นคือโก
อ๋อ
あれに向かって近づいて
ไปบังคับเลยค่ะ
ให้บังคับให้ไปจนถึงตรงนู้น
โอ้แล้วไงอ่ะบังคับไงอ่ะ
そのハンドルを握るとお客様が操作してる右側に出てるあの赤い輪っか。
ลองบิดอะไรไปข้างหนึ่งสิคะ
อันนี้ตาอินแล้วนะคะ
โอเค we need to repeat
โอเค
อ๋อ ยกนะ ชูถึง ไหนอะเป้าอยู่ไหนอะ
มองไม่เห็นแล้ว
มันสูงไปป่ะ
นี่นี่นี่
ไหนไหนเข้าป่ะ
นี่ไงมันมีปลามุมอยู่นะ
โอ้มันดอกซะสูงเดียว เข้าใจแล้ว
โอ้ย
ยังไม่เอาจริงนะ
ขี้โมขี้โมสุด
ๆอีกทีนะสงสัยชนะเลิศ
ๆขี้โมปะ
เป็นไงฮะหลังจากเล่น
ไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> ไม่สำเร็จด้วย
อาจจะเป็นเพราะเรื่องการสื่อสารอะไรเงี้ยแต่ว่าคือก็ดีนะคือถ้าใครสมมุติสนใจอะไรเงี้ย
ได้มาทดลองเล่น
ทดลองใช้มันก็คือเป็นแบบที่แรกและที่เดียวในโลกเลยค่ะเขาก็จะแบบมีบอกเรื่องราวมากมายนะคะอย่างนี้ก็คือเป็นประวัติของการ
คิดค้นบอลลูนขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็แต่ว่าเสียดายมันเป็นภาษา
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นซะเยอะเราก็อ่านไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับบอกตรง ก็ถ้า ยังไงแล้วก็มาชมรูปแล้วกันก็น่าจะ พอเดาออกอ่ะจริงๆก็พอเดาออกอันนี้ก็จะเป็นภาพการแข่งขันเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
บอลลูนทั่วไปเยอะแยะมากมาย
เนี่ยภาพบรรยากาศ
โอ้โหสวยนะฮะนี่มาดูกันหน่อย ดูสิที่ Saga มีอย่างนี้เลยนะคะ โอ้เขาจริงจังด้วยนะฮะแบบมี เขามีแบบนานาชาติโอลิมปิกนะคะเนี่ย
ที่เขาแข่งเนี่ยเขาเรียกว่าโอลิมปิกทางด้านบอลลูน
โอ้ดูสิน่ามาดูนะบอกตรงเนี่ยดูสิมีบอลลูนแบบเยอะๆอย่างนี้นะแล้วก็แจกแข่งกันจริงจังเราก็มาชมบอลลูนเขาบนเต็มท้องฟ้า
เดี๋ยวคงมีสักโอกาสนะคะที่เราจะมาดูแบบแข่งขันจริงจัง
ได้อะวันนี้ลากันไปก่อนดีกว่าค่ะบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย